สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปูจะมาอ่านดวงให้กับพี่ๆเพื่อนๆชาวราศีตุลให้ได้เป็นแนวทางหรือว่าเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันนะคะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปูค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะช่วงนี้นะคะเป็นเป็น คุณเนี่ยไพ่ใบแรกเนี่ยก็ออกมาเลยนะคะ เป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ มักจะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ อยู่เฉยๆนะคะ ก็อยู่แบบออยู่แบบเจ้าชายเลยนะคะ อยู่แบบเจ้าหญิงเจ้าชาย คือมีคนเอาเงินมาให้ถึงแทบเท้าเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่อยากจะสนุกกับชีวิตนะคะ อยากจะมีเวลาสนุกกับชีวิต อยาก คุณมีความฝันนะคะ คุณคุณมีความหวังแล้วคุณก็ขอพรอยู่เสมอนะคะ ว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่มันสนุกนะคะ แล้วคุณก็จะทำชีวิตของคุณเนี่ยให้มันสนุกนะคะ บางทีนะคะคุณก็มีไอเดียนะคะ เจ๋งๆไอเดียใหม่ๆนะคะ ที่มันดีนะคะ แต่บางครั้งคุณก็ปล่อยมันทิ้งไปนั่นเองค่ะ คุณไม่ทำนะคะ ก็น่าเสียดายนะคะ ช่วงนี้คุณจะมี power นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ การให้ข้อมูลนะคะ คุณจะมี อะไรเกี่ยวข้องกับข้อมูลสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะ เป็นการเผยแพร่ความรู้นะคะ ให้กับคนอื่นๆนะคะ หรือว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณก็จะทำมันด้วยการที่มีประสบการณ์นะคะ โดยคุณ กำลังจะรอนะคะ เออเขาบอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันที่มันดีกว่าเดิมเนี่ยกำลังจะรอคุณอยู่นะนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการเงินนะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยก็คือคุณคิดคิดในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่าการเงินเนี่ย บอกเลยว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับการเงินหรือว่าคุณกำลังที่จะต้อง รอให้มันดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นออกมาในเรื่องของการเงินนะคะ เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ว่าการเงินมันออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในอนาคตนะคะ หลังจากนี้นะคะ อย่างที่บอกไปคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีนะคะ ที่อยู่เฉยๆก็มีคนเอาเงินมาให้นะคะ เขาบอกว่าจงเชื่อในตัวตนของคุณเองนะคะ จนจงฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำมันอย่างสนุกนะคะ ทำมันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เพราะว่าในคุณเนี่ยเป็นคนที่กำลังจะทำอะไร เวลาถ้าคุณสนุกกับอะไรเนี่ย คุณก็จะทำมัน แล้วก็ทำมันอย่างมีความสุข ทำมันอย่างสนุกสนานด้วยนะคะ เอ่อช่วงนี้อาจจะต้องเป็นคนที่มี มีเหตุผลนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใช้เหตุผลนะคะในการพูดคุยหรือว่าในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณชีวิตคุณเนี่ยเดินไปข้างหน้าแล้วแหละ แต่ว่าคุณก็ยังห่วงคนข้างหลังอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ ห่วงคนข้างหลังเอ่ออาจจะเป็นครอบครัวของคุณหรือใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้มีปัญหาเยอะนะคะ มีปัญหาเยอะนะคะ บางปัญหาเนี่ยก็คือแก้ได้บ้าง แก้ไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะช่วยเขาก็ได้นะคะ หรือไม่ว่าคุณก็แค่ห่วงห่วงเขานะคะ ว่าว่าเขาเนี่ยปัญหาเขาเยอะนะคะ ทั้งในส่วนในเรื่องของหัวใจนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เปิดใจให้ใครนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีคนแอบชอบคุณเยอะนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะคะ ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าคุณไม่เปิดใจให้ใครเนื่องจากว่าคุณไม่มีเวลานั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อย ตอนนี้นะคะ คุณก็ยังอยากจะได้ทรัพย์สินเพิ่มนะคะ มีแล้วก็ยังอยากจะได้มันอีกนะคะ ก็คือเอ่อถ้าอยากจะได้อยากจะจะได้ไหมนะคะปูขอดูหน่อย เขาบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคือคุณอยากจะได้แต่คุณก็ไม่ได้นะคะ เขาบอกประมาณนี้เลยว่าจริงๆแล้วมัน ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าน้อยกว่า ห้าสิบ ด้วยซ้ำนะคะ เอ่อ ก็คืออาจจะไม่ได้นะคะ ถึงอยากจะได้แต่ก็ไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะคะใน สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ถือว่าเป็นราศีที่ดีราศีหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ายังอยู่เฉยๆก็มีคนเอาเงินมาให้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย